เราจะมาพาชมพร้อมทดลองขับเจ้ารถคันนี้กันครับ Kia EV9 EV9 GT-Line All Wheel Drive เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ SUV ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ที่ให้กำลังสูงสุด 384 แรงม้านะครับ วิ่งได้ไกลถึง 647 กิโลเมตรต่อ Full Charge ตามมาตรฐาน NEDC วิ่งจริงยังไม่ทราบ แถมขณะที่ถ่ายทำคลิปนี้ NEDC ก็ยังไม่เป็นทางการนะครับ สามารถทำการชาร์จแบบ DC Fast Charge ได้ที่ 350 กิโลวัตต์ คือเขาเคลมว่าถ้าได้ DC 350 กิโลวัตต์ จะชาร์จ 15 นาที สามารถวิ่งได้ถึง 210 กิโลเมตรเลยนะครับ และยังรองรับ 800 โวลต์ Ultra Fast Charging โดยใช้เวลา 24 นาทีเท่านั้น ก็สามารถชาร์จพอจนวิ่งได้ 450 กิโลเมตร หรือในสเปค 10-80% นะครับ ส่วนถ้าชาร์จกระแสสลับหรือไฟบ้านก็จะใช้เวลาประมาณ 9-10 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับกำลังไฟและปัจจัยต่างๆ มิติตัวรถในรุ่น GT Line กว้าง 1.98 เมตร ยาว 5.015 เมตร สูง 1.755 เมตร ฐานล้อ 3.1 เมตร ยกสูงจากพื้น 177 มิลลิเมตร มี Overhang หรือระยะที่ยื่นจากด้านหน้าไปที่กลางวงล้อ 810 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลัง 1,040 มิลลิเมตร ก็จะช่วยเรื่องการไต่ทางลาดชันได้ดี เห็นแบบนี้ตัวรถมีโหมดการขับเคลื่อนพิเศษด้วย 3 แบบ คือโหมด snow หรือทางเปียกลื่น โหมด mud สำหรับลุยโคลน และโหมด sand ไว้ลุยทรายด้วยนะครับ ซึ่งเป็น EV ที่ลุยได้ การเก็บงานใต้ท้องรถก็เรียบ ไม่มีอะไรยื่นออกมา มีแผ่นปิดให้ด้วยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังไฟ Multi-Link coil spring นั่งหลังก็จะนุ่มนวลแต่ไม่โยน แม้จะเป็นเบาะแถว 3 ก็ตาม บวกกับความเป็น All Wheel Drive สาดโค้งความเร็วสูงก็มั่นใจ แต่ไม่แนะนำให้ไปลองกันบนถนนจริงนะครับ ขับเคลื่อนหลักๆ จะเป็นล้อหลังนะครับ ก็จะได้ feel ในเรื่องของการขับขี่ที่ดีเยี่ยมเลยนะ ไฟหน้า Daytime เป็นเส้นตรง ดีไซน์แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผมมองว่ามันมีสไตล์ดีนะครับ ไฟหน้าจะติดเมื่อเราปลดล็อกรถ เป็นไฟ Welcome Light ด้วย ระบบไฟจะทำงานอัตโนมัติทั้งไฟสูง ไฟปกติ ตัวไฟต่ำเป็นหลอดแนวตั้งเรียงอยู่ด้านนอก ส่วนไฟสูงเป็นแนวตั้งเรียงอยู่ด้านใน และมีไฮไลท์เขาเรียกว่าเป็นไฟหน้า digital grille ที่วิ่งไล่มาเพิ่มความแปลกตานะครับ ก็สวยดีดูล้ำเลย ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกัน กระจังหน้าสัดส่วนบึกบึนดู tough มาก มีช่องดักอากาศ ด้านหน้ามีที่เก็บของ รองรับน้ำหนักได้ 20 กิโลกรัมนะครับ และมีหัวจ่ายไฟออกจากตัวรถ หรือ Vehicle to Load ให้ด้วย เราลองแงะฝาหน้าตรงนี้ดู พบว่าเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ fuse box สำหรับอำนวยความสะดวกในรถนะครับ ทั้งยังมีพวกช่องใส่น้ำล้างกระจก น้ำมันเบรก ใกล้ๆน้ำยาล้างกระจกก็จะเป็น coolant หรือน้ำยาหล่อเย็น เวลาเติมก็รอให้มอเตอร์เย็นก่อนนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะพุ่งได้ ของเหลวต่างๆที่มีแผ่นปิดอย่างดี เพิ่มความสบายตา และการเก็บงานที่เนียบขึ้น ทั้งยังมีแผ่นฉนวนกันความร้อนมาให้ครบ ฝากระโปรงหน้าเปิดปิดง่ายมากๆครับ เพราะมีโช้คผ่อนแรง แค่ใช้มือเดียวก็ดึงลงมาปิดได้เลย ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ มี rain sensor กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยว ปรับและพับด้วยไฟฟ้า ตอนล็อกหรือปลดล็อกรถด้วยนะครับ มี blind spot และกล้อง ซึ่งไว้สำหรับกล้องรอบคัน และทำงานควบคู่กับแจ้งเตือนมุมอับสายตา ตอนเราเปิดไฟเลี้ยวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ ด้านบนมี rack หลังคา มีสลูปโซนด้านหน้าและด้านหลัง มือจับประตูเป็นแบบ keyless ก็จะซ่อนไปกับตัวรถ และจะโผล่ออกมาเมื่อมีการปลดล็อกรถนะครับ ล้ออลลอยขนาด 21 นิ้ว สเปคยาง 285/45 R21 ล้อที่ใหญ่กับบอดี้ตัวรถก็ทำให้วงเลี้ยวอยู่ที่ 6.19 เมตร คันนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ มีชุดซ่อมยางฉุกเฉินมาให้ พร้อมอุปกรณ์ฉุกเฉินตามที่เรียนแจ้งไป ยางอะไหล่สามารถนำมาติดตั้งเพิ่มได้ ดิสเบรกให้มาทั้ง 4 ล้อ พร้อมครีบระบายความร้อนนะครับ บานกระจกลดเสียงรบกวนได้ดีมาก เพราะมีกระจกซ้อนกัน 2 ชั้น ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบ แถมตัวกระจกยังเป็นแบบเลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติทุกตำแหน่งเลยนะครับ เรียกว่าอำนวยความสะดวกสบายอย่างที่สุด ด้านข้างมีการตกแต่งแบบ GT Line ใช้งานสีดำ Gloss Black ทำให้รถเนี่ยดูเท่ ดุดัน และ high class ขึ้นไปอีกนะครับ ไฟท้ายเป็น LED มีไฟตัดหมอกหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแถบยาวด้านบน มีสัญลักษณ์ EV9 ด้านซ้ายล่าง ตัวฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า มีฟังก์ชัน Smart Tailgate ก็คือเราพกกุญแจไว้กับตัว ไปยืนตรงฝาท้ายประมาณ 3 วิ มันก็จะเปิดให้ ฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงาน ถ้ารถไม่ได้ล็อก หรือกุญแจไม่ได้อยู่กับเรา หรือรถกำลังชาร์จอยู่นะครับ ต้องหมายเหตุไว้นิดหนึ่ง นอกจาก Smart Tailgate แล้วจะกดจากรีโมทหรือตำแหน่งผู้ขับ รวมถึงกดจากตรงฝาท้ายเลยก็ทำได้ มีป้องกันการหนีบอยู่นะครับ เปิดออกมาด้านบนจะมีไฟส่องสว่างมาให้ พร้อมสวิตช์ว่าจะให้ไฟเปิดตอนไหน ทางด้านขวามีปุ่มพับเบาะแถว 2 และแถว 3 ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ซึ่งเป็นการพับแบบไฟฟ้าเพื่อพับให้เบาะเรียบ ช่วยอำนวยความสะดวกมากๆนะครับ และมีรูปลั๊กไฟ 125 โวลต์ 15 แอมป์ สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ ส่วนด้านซ้าย มีรูปลั๊กไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์มาให้ด้วย ห้องสัมภาระท้ายจุกระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้ 3-4 ใบ แต่ถ้าอยากจุได้มากขึ้น สามารถพับเบาะแล้วทำเป็น SUV 4 ที่นั่งเลยก็ได้ เพราะด้านใต้มีแผ่นกั้นซ่อนเอาไว้อยู่ สามารถเปิดออกมาแล้วเอาไปติดตั้งที่ตำแหน่งเบาะแถว 3 หลังพับเบาะเรียบไปแล้วนะครับ และยังมีชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ช่องด้านซ้ายเอาไว้เวลาจะซ่อมยางก็เอาขวดน้ำยามาเสียบไว้ตรงนี้ ซึ่งจะใช้เป็นที่วางแก้วก็ได้นะครับ รวมถึงห่วงลากจูง คันนี้ก็มีมาให้ด้วย ช่องชาร์จไฟอยู่ด้านขวาของตัวรถนะครับ ติดกับไฟท้าย ซึ่งฝาของช่องชาร์จ สามารถกดตรงฝาเลยก็ได้ หรือกดจากฝั่งคนขับ เพื่อเปิดฝาชาร์จออกมา การปิดฝาก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย ชาร์จได้ทั้ง DC กระแสตรงและ AC ครับ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จฉุกเฉิน AC Type เสียบกับปลั๊กไฟบ้านสำหรับพกพาให้ด้วยนะครับ และมีปุ่มฉุกเฉินสำหรับปลดล็อกหัวชาร์จ กรณีหัวชาร์จล็อกมันค้างนะครับ เปิดตรงนี้ออกมาแล้วดึงสลัก แต่ต้องระวังกระแสไฟฟ้าจากหัวชาร์จที่อาจจะปล่อยออกมาอยู่ด้วยนะครับ ตัวแผ่นปิดสามารถไปติดตั้งเพิ่มเป็นตัว Pop Up Table ได้นะครับ มาดูที่ภายในกันบ้างครับ เริ่มจากตัวแผงประตูก่อนเลยทำองศาเปิดประตูเข้าออกได้กว้างมากๆ ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและผู้โดยสารตอนหลัง มีปุ่ม Memory Seat ของเบาะคนขับ 2 ตำแหน่ง ปุ่มเบาะอุ่น และเป่าลมออกจากตัวเบาะ ถัดมาเป็นปุ่มอุ่นพวงมาลัย และปุ่มปรับความเมื่อยล้าของการขับขี่ ลงมาจะมีสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้าง ปุ่ม Central Lock ปุ่มเปิดปิดกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน และปุ่มล็อกกระจกไฟฟ้าสำหรับป้องกันเด็ก ถัดเข้ามาด้านในมีแผงปุ่มมากมาย ตั้งแต่เปิดช่องชาร์จไฟ ปุ่มเปิดกระโปรงหน้าโดยการกด 2 ครั้ง ปุ่มเปิดฝาท้ายโดยการกดค้าง ปุ่มปิดระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถครับ หรือ ESC และปุ่มเบรกมือไฟฟ้า ก้านด้านขวาสำหรับสับเปลี่ยนเกียร์ โดยการบิดหมุนขึ้นและหมุนลง กดปุ่ม P เพื่อทำการเข้าเกียร์ P สำหรับจอด พวงมาลัยปรับไฟฟ้าได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออก โดยฝั่งขวาจะเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง และฝั่งซ้ายจะเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือในการขับขี่ ด้านล่างมีปุ่ม Drive Mode ซึ่งสามารถทำเป็น Normal Mode Eco Mode Sport Mode และสไตล์เฉพาะที่เราตั้งค่าไว้ ถัดมาเป็นปุ่ม Terrain Mode นะครับ ซึ่งรองรับสภาพการขับขี่บนหิมะ โคลน และทราย ก้านด้านขวาเกี่ยวกับไฟเลี้ยว และก้านด้านซ้ายเป็นระบบปัดน้ำฝน ด้านหลังพวงมาลัยเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ และถัดไปทางซ้ายเป็นจอหลักสำหรับ Climate Control System ถัดไปอีกตรงกลางเป็นจอ Infotainment นะครับ ซึ่งลากต่อกันเป็นจอยาว กระจกแต่งหน้ามีมาให้ทั้งสองฝั่ง พร้อมไฟส่องสว่าง ด้านบนเป็นไฟส่องสว่างในห้องโดยสารแบบสัมผัส มีไมโครโฟนอยู่ด้านบน ถัดลงมาเป็นปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินครับ โดยถ้ากดลงไปจะเป็นการโทรออกฉุกเฉินไปยัง service และประสานงานให้กับทีมกู้ภัยใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุครับ และกดโทรออกอัตโนมัติเมื่อรถรับรู้ได้ว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ บริเวณตรงกลางมี Quick Shortcut ทั้งปุ่ม Home เปิด Map Search แล้วก็ Media รวมถึง Favorite แล้วก็มีปุ่มตั้งค่าเกี่ยวกับตัวรถด้วยนะครับ ถัดลงมาจะเป็นปุ่ม ปิดหน้าจอเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา ถัดจากไฟฉุกเฉินลงมาก็จะมีช่องชาร์จ Type C 2 ตำแหน่ง ฝั่งซ้ายรองรับทั้งการชาร์จ และการส่งผ่านข้อมูลผ่านสาย USB Data Cable นะครับ และด้านขวามีช่องจ่ายไฟ Power Outlet 12 โวลต์ 180 วัตต์ 1 ช่อง ด้านใต้มีถาดเก็บของขนาดใหญ่ Ambient Light 2 โซน โซนแดชบอร์ดด้านบน และโซนที่วางเท้าด้านล่าง คอนโซลกลางมีช่องวางแก้วน้ำแบบเลื่อนเปิดปิดได้ พร้อมปุ่มกดล็อกแก้ว 2 ตำแหน่ง มีปุ่มช่วยในการจอด ปุ่มกล้องรอบคัน ปุ่มลงทางลาดชัน และปุ่มออโต้โฮ และตรงพนักพิงมีช่องเก็บของขนาดเล็กอีก 1 ตำแหน่ง เบาะนั่งเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่งนะครับ สามารถเลื่อนเข้าออก ปรับเอน เอียงเบาะ แอร์ lumbar รวมถึงที่รองน่อง ทั้งตำแหน่งคนขับ และผู้โดยสารตอนหน้า ซึ่งเบาะของผู้โดยสารตอนหน้าสามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้โดยผู้โดยสารแถว 2 แบบเดียวกับคาร์นิวาลผ่านการกดปุ่มข้างเบาะนะครับ ผู้โดยสารแถว 2 สามารถปรับเบาะเอนไปข้างหน้า ปรับเอนตัวเบาะไฟฟ้า ตรงกลางมีถาดใส่ของ และถาดเลื่อนสำหรับวางของ และยังมีปุ่มปรับสำหรับเลื่อนเบาะแถว 2 บริเวณไหล่ของเบาะให้ผู้โดยสารแถว 3 สามารถขึ้นลงได้สะดวกอีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดปรับด้วยไฟฟ้า อีกทั้งผู้โดยสารแถว 2 ยังมีที่รองน่องมาให้ด้วยนะครับ และสำหรับเบาะแถว 3 สามารถปรับเอนได้ ผมลองไปนั่งเบาะแถว 3 ก็สามารถนั่งได้นะครับ แต่ให้คนตัวเล็กนั่งจะดีกว่าครับ ถึงอย่างนั้นเฮดรูมแถว 3 ก็เหลือเฟือ ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบ ทั้งถุงลมรอบคัน แจ้งเตือนก่อนการชน ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน แจ้งเตือนการชนทั้งหน้าและหลัง ซึ่งรายละเอียดระบบความปลอดภัยผมจะแปะไว้ใน description แล้วกันนะครับ แล้วก็ยังมี ADAS ทั้ง Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง Blind Spot ซึ่งตัวนี้จะไม่ใช่แค่แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างเท่านั้นนะครับ แต่ยังเอาภาพจากกล้องมาแสดงให้เราเห็นด้วย ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มีการแจ้งเตือนและหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยหลัง มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางทั้ง 4 ล้อ มีระบบป้องกันการออกจากตัวรถขณะมีรถมาด้านข้างด้วยนะครับ แบบเดียวกับในคาร์นิวัลช่วยเรื่องความปลอดภัย เวลาไปกับลูกๆ มันช่วยได้เยอะนะครับ ระบบ Lane Keeping ซึ่ง Lane Keeping ผมว่าเขาทำงานได้คมมากๆนะครับ ซึ่งเราจะไปลองขับกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอง test drive กันนะครับ0ถึง100 เราไม่ test แต่จะลอง test ดูว่า นั่งดูแล้วนุ่มไหม นั่งหลังแล้วโยนหรือเปล่า ช่วงล่างเป็นอย่างไร รวมถึงในเรื่องระบบเสริมต่างๆของตัวรถทำงานจริงแล้วเป็นอย่างไรนะครับ เท่ได้อีก
อันนี้เป็น เรดาร์เนาะเป็นคล้ายๆแบบเซ็นเซอร์การระยะ ของรถอะครับ ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราถอยรถใกล้ปุ๊บมันจะเป็นเส้นสี เขียวสีนี้เลย แต่ถ้าสมมติ นะครับเดี๋ยวน้องจะไป ขีดขอให้ดูเนาะ เพราะว่ารถคันนี้ครับมีเซ็นเซอร์แบบรอบคัน 13 จุดเนาะ ถ้าตามในสเปคของรถ นะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่ใกล้ครับมันจะเป็นสีเหลือง สีส้ม
ครับ
ใช่ครับ ขออนุญาตถ่าย
คือเงียบมากครับคุณผู้ชม เงียบจริง นุ่มด้วย นุ่มนวลมากเลย อันนี้เตือนอะไรครับ
อ๋อเตือนกันชนด้านหลังครับผม
ด้านหลัง
จะเป็นพวงมาลัยสั่นเพื่อ จะแจ้งเตือน ปกติก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อันนี้ รถมันเปิดกล้องหน้าให้เอง
ใช่ครับถ้าเราอยู่ในเกียร์ถอยหลังก็จะเป็นด้านหลัง
กล้องชัดมากอยากให้ดูกล้องก่อน
อันนี้เป็นด้านหลังถ้าสมมติว่าเราใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บ ก็จะเป็นด้านหน้าครับ แล้วก็มีมุมมองรอบคันให้
โอ้โห
สามารถเลื่อนดูได้เลย360องศา
โอ้โห
นี่ก็เป็นตำแหน่งข้างหน้าเหมือนเดิม
ครับ เข้าเกียร์ยังไงครับทางขวาแล้วครับ
ทางขวาเกียร์จะอยู่ตรงมุมนี้ครับถ้าสมมติว่าเราสวิตช์มาอยู่ที่เกียร์ นี้ก็คือการหมุนขึ้น การหมุนลงเข้าหาตัวเอง
จะบิดตรงนั้นเอา
ใช่ครับ
จะไม่ได้แบบโยกคันตรงนู้น
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็เกียร์ parking โหมดจอดรถนะครับจะเป็นปุ่มกดปุ๊บ
กด
รถก็จะอยู่ในตำแหน่ง parking แล้วก็ขึ้นเบรกมืออัตโนมัติให้ครับ
ถ้าสตาร์ทกับดับรถกดยังไงนะครับ
<coughs> สตาร์ทกับดับ สตาร์ทกับดับรถใช่ไหมครับจะอยู่ในตัว EV
อ่า
ที่มันเป็นรูปคล้ายๆเป็นรูปเปิดมือถือว่ารูปอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับถ้าเรา
ต้องเหยียบเบรกไหมครับ
ใช่ครับต้อง
เหยียบเบรกแล้วกด อืม อันนี้คือดับแล้ว
ดับแล้วครับ แล้วก็ถ้าเราสตาร์ท อยู่ในโหมด Ready Ready ก็สัญลักษณ์ถ้ารถเราพร้อมเคลื่อนที่ก็จะมีสัญลักษณ์ Ready ตรงนี้ครับ
ครับผม
ใช่ครับอุณหภูมิภายนอกก็อยู่ข้าง Ready เลย
โอเค
ขอไปกันเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของการ ใช้งานมอเตอร์ครับ ถ้าสมมติว่าเรากดคันเร่งไปนะครับ คือระดับของพลังงานมอเตอร์เราใช้ประมาณ กี่ขีดเนี่ยครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เป็นการแสดงการใช้งานมอเตอร์แบบว่าขับเคลื่อนล้อไหนอยู่ สมมุติว่าเราขับเคลื่อนในความเร็วต่ำก็จะเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังแทน ครับ
335นั่นคือเลขระยะทางที่วิ่งได้
เป็นเลนส์ใช่ครับผม
เรนจ์ที่เหลือใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
นี่ก็แสดงตำแหน่งพวงมาลัยเลี้ยวล้อเลี้ยว ข้างหน้านี่ก็เลี้ยวด้วย เริ่มมาติดๆแล้วเลย
คันนี้ All Wheel Drive
All Wheel Drive ครับผม ตัวนี้เป็น GT Line ครับ All Wheel Drive แน่นอน มีถ้ารถมาข้างหลังมันจะมีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นที่หน้ากระจกด้านหน้าครับ
ครับ
ใช่ แล้วก็
อ๋อมี
สามารถ
HUD ด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้มีครับ
บนกระจกแต่จะเห็นเฉพาะคนขับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เห็นแน่นอน
Blind Spot ก็มีแล้วก็กล้องมองข้างก็มี
ใช่ครับ นี่คือเวลาเราเลี้ยวเนี่ยครับ เราก็จะได้รู้ถึงมุมเลี้ยวว่ารถเราพ้นหรือว่าไม่พ้นนะครับ
ทำไมถึงต้องมาทดสอบเส้นนี้เพราะว่าลูกระนาดสนามบินมันรุนแรงมาก ปีกนกยังสะเทือนเดี๋ยวมาดูว่า Kia EV9 มันจะไหวไหม เอาเลย
ขอได้แบบปกติแล้วกัน
ได้อยู่ครับ
ปึ้ง
ก็ช่วงล่างของคันนี้นะครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut Coil Spring แล้วก็ด้านหลังเป็น 5 Multi-Link Coil Spring ครับ ถือว่านุ่มนะครับ เพราะว่าอันนี้คือลูกระนาดปราบเซียนจริงๆ
โอ้
อย่างไรก็ดีเวลาเจอลูกระนาดเราก็ต้องชะลอกันอยู่ดีนะครับผม
เข้าโค้งรถเขาก็จะคำนวณเองว่าจะใช้มอเตอร์ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังในการขับเคลื่อน ช่วยเราเนี่ย
ในวันที่ทดสอบค่าฝุ่นที่เชียงใหม่ก็ประมาณ 360 กว่านะครับ เผอิญผมเอาเซ็นเซอร์วัดค่าฝุ่นมาด้วย ตอนนี้ค่าฝุ่นในรถประมาณ 12 ก็ถือว่ากรองได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถปกติจะได้ประมาณ 60-70 แต่ในนี้คือเหลือ 9 แล้วครับผมนี่เหลือ 9 แล้ว UI ไม่มีภาษาไทย มีแต่ภาษาอันนี้
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
เดี๋ยว
เกาหลี พูดจิ้มไปด้วยเหรอ
ลอง
language language ก็จะมีภาษาไม่
เออ
ไม่มี
ไม่มีมีเกาหลี
ไม่มีภาษาไทยมีเกาหลีมีอังกฤษ
ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส
แล้วก็
อังกฤษ
ทางอาหรับ
เออเนี่ยมีตอนนี้ ไม่มีภาษาไทย แต่ อ่านไม่ยาก เพราะว่าฟอนต์อ่านง่าย นี่ครับคุณผู้ชม ผมเพิ่งค้นพบว่าเบาะแถว 2 มีนวดไฟฟ้าด้วยนะ สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายโหมดด้วย จากที่ลองไปนั่งหลังดูนะครับ เบาะแถว 3 นะ เวลาสาดโค้งค่อนข้างเร็วเนี่ย ก็ไม่ได้เวียนหัวนะครับ น่าจะด้วยความเป็น all wheel drive นั่นแหละ มาครับคุณผู้ชม เรามาลองขับกันดูบ้างนะครับ ตัวรถขณะถอยนะครับ มี reverse link นะครับ ก็คือตัวองศากระจกมองข้างจะปรับลงไปที่ล้อหลังนะครับทำให้ง่ายต่อการถอยรถมากขึ้นนะครับ และยังมีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ที่พร้อมสลับเป็นกล้องมองหลังขณะเราเข้าเกียร์ถอยด้วยครับ ถ่ายแล้วนะ
ลองขับได้
รถนิ่งมาก เหมือนรถจอดอยู่เลย นิ่งมากจริงๆครับ ตรงนี้มี อันนี้ด้วยนะ บอกความเร็ว เดี๋ยวค่อยไปหาที่ศูนย์ก็ได้ มีบอกความเร็ว มี HUD ขึ้นให้ ตามที่บอกเมื่อกี้เลย พวงมาลัยเบานะครับ พวงมาลัยเบา มันจะสั่นเตือนถ้าสมมติว่าเรามาเหยียบเลน เตือนแล้วก็กระพริบบนหน้าจอ HUD เบรกไม่ได้เบรกเพราะทิ่ม เบรกเงียบๆ เปิดเลี้ยวขวาก็มีกล้องขึ้นให้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าต้องทางซ้ายอย่างเดียว
ใช่
ดีมาก แล้วก็มีบอกไปว่าตอนนี้เขาเคลื่อนล้อไหนอยู่ อันนี้คือล้อหลัง รถนิ่งนะ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัว lane keeping คือเรากดลงไปเลยใช่ไหมครับ ต้อง
ใช่ครับสามารถกดเข้าไปได้ครับแต่ว่าระวังรถข้างหน้าดีๆตอนนี้ใช้ lane keeping อย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ใช้Adaptive Cruise Control นะครับ
ครับ อันนี้คือคลอง
ประคองไว้ได้ครับ
ครับ
เขาอ่ะถ้าสมมุติว่าเส้นถนนอ่ะถ้ารถไม่สามารถจับได้เขาจะจับตามรถคันหน้า
มันจะหลุด
ว่ารถคันหน้าเลี้ยวเยอะขนาดไหน
ตอนนี้คือรถมันเลี้ยวไปตามโค้งเองนะ อันนี้คือไม่ได้หมุนพวงมาลัยเลยนะ แต่ว่าคอยประคองไปแล้วกัน ก็ยังไม่ไว้ใจ 100% ก็จะประมาทไม่ได้ถนนประเทศไทย อย่างที่รู้กัน ถ้าเส้นมันหายก็คือเราก็ ต้องคอยดึงกลับมา ถ้าเราไปฝืนมันนี่มอเตอร์จะพังไหมครับ
อันนี้
ไม่
ไม่พังครับ
ครับ
แต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้Adaptive Cruise Control อันนี้กด อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยัน
อันนี้คือรถไปเองแล้วไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าเหยียบพวงมาลัยไว้
ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นเตือนว่าให้จับพวงมาลัยอะครับจับเพื่อยืนยันเขานิดนึงนะครับ
ครับ จะขึ้นเป็นบางครั้ง
จะขึ้นเป็นบางครั้งใช่ครับ
ครับ อันนี้คือรถไปเองเลี้ยวเองด้วย
เลี้ยวเองด้วย
หลังจากได้ลอง test drive กันแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวรถค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับ มีแรงบิดมหาศาล สามารถพุ่งทะยานได้นะครับ การควบคุม control อันนี้ทำได้ดีเลยครับ จะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวรถมีขนาดที่สูงใหญ่นะครับทำให้ตัวรถค่อนข้างมีจุดบอดอยู่พอสมควรนะครับ แต่เขาก็แก้ได้ด้วยการให้ฟังก์ชันบางอย่าง อย่างเช่นกล้องรอบคัน แจ้งเตือนจุดอับ จุดบอดต่างๆ ของตัวรถมานะครับ แล้วก็ระบบ Cruise Control นะครับทำงานตอนวิ่งตามรถคันหน้าเนี่ย แล้วคันหน้าเบรก อันนี้ไม่หัวทิ่มนะ อันนี้ผมประทับใจเลย ปกติถ้าเป็นรถ SUV ทั่วไปบางค่าย นะครับ เวลา Cruise Control แล้วคันหน้าเบรก แม้จะเว้นระยะห่างสักประมาณหนึ่งแล้ว ก็ยังเบรกหัวทิ่มนะครับ แต่ไม่ใช่กับคันนี้นะครับ เบรกได้อย่างนุ่มนวลมาก ส่วนในเรื่องของถ้าเป็นคนนั่งเบาะแถว 3 เมาหัวไหม อันนี้ไม่เมาหัว นะครับ ไม่มีอาการเวียนหัวแต่อย่างใด นะครับ ด้วยความที่ตัวรถมันเป็น all wheel drive ด้วยแหละ มันขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เป็นหลัก ทำให้คนนั่งหลังรู้สึกไม่เวียนหัว รถไม่โยนนะครับ แล้วก็ให้ feeling ที่ดีมากในการเดินทาง ฟังก์ชันที่มีอยู่ในรถก็คือกล้องรอบคัน รวมถึงระบบแจ้งเตือนต่างๆนะครับ รอบคันในการช่วยให้เราเข้าไปจอดอย่างพื้นที่แคบ หรือในจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับ ถือว่าทาง Kia เขาได้คำนึงถึง ส่วนนี้ไว้แล้วนะครับ เขาก็เลยออกแบบดีไซน์ตัวรถออกมาให้กลมกล่อมลงตัวทีเดียวเลยครับ ก็กุญแจมีรีโมทสตาร์ท กดปุ่มค้างไว้4วิรถก็จะทำการรีโมทสตาร์ทให้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปทดลองขับกันได้ที่ศูนย์ Kia ใกล้บ้านท่าน หรือจะทักไปนัดหมายกับที่ปรึกษาการขายก่อนก็ได้ ซึ่งผมจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับ Kia EV9 มีอยู่ด้วยกัน 4 สีนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน Ocean Blue สีดำ Aurora Black Pearl สีเทา Pebble Gray และสีขาว Snow White Pearl นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเจ้ารถคันนี้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ และก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ Kia เชียงใหม่ที่ให้เราได้มาทดลองขับ และให้ข้อมูล Kia EV9 กับเราในวันนี้ และถ้าหากคุณกำลังรอชมคลิป Kia EV5 คลิปจะมาเร็วๆนี้ อดใจรอกันนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ